เริ่มลงมือแล้ว มาทำวัดแล้ว ทำวัดเช้าแล้ว แม่เขียนแล้วก็มาทอด <laughs> นี่หน้าตาของข้าวจี่ ข้าวจี่ทรงเครื่อง ข้าวจี่แต่ว่าแต่ว่าทอดเอา
เครื่องบ่ เครื่องบ่ครบ
โอ้เครื่องบ่ครบ ขาดหยังของเฮานี่เอา
ขาดงาขาดน้ำตาล
ขาดงาขาดน้ำตาล
ลืมเอาน้ำตาลใส่
เอา <laughs> ลืมเอาน้ำตาลใส่
บ่มีรสหวานจังน้อยสั่นก็ปรุงว่าเห็นบ่มันบาง้
โอ อืม ไอ้ไอ้ที่มันบางนี่มันก้อนสุดท้ายตัวนี่
เออมันได้แตกซั่นเด้ข้อยว่าเนี่ยมันแตกหลายๆเด้
อืม
เนาะเฮ็ดได้บ่
ถ้าถ้าถ้ามันดีมันสิบ่แตกแม่นบ่
แม่น
อืม
อืม
มันอันลืมใส่น้ำตาลก็พอดีตัวกับกับอันเบาหวานเนาะ
เออแม่ตาหนูเป็นผู้ซิมเนาะคนก็ว่าพอดีคนก็ลืมลืมคิดบ่น้ำตาล
เออ แม่แม่หนูเลาอั่นเบาหวานแม่นบ่
อืม ความดันถึงเบาหวานมันยัง
<laughs> เออ เลาก็สิกินส่ำนี้ของเลา
อืม
เอาก็ไม่เป็นไร
ก็สั่นก็สิบอกว่ามาซิมหลายๆคนเนี่ยมันเป็นงามเห็นบ่มันเป็นแข็ง
เออ
แต่มันบางมันก็หัก
โอ้
มันเอเล่เลย
โอ้ ถ้าบาง ถ้าบางนี่บ่ดี
อืม ปั้น
อืม โอ้ เฮ็ดแบบปั้นเอา
ปั้น
ถ้ามันแตกเราก็แปรรูป
อืม
อืม ใครอยู่เจ้ามีหัวเทคนิค <laughs> มีมีมีหัวปรับปรุงแก้ไข
จัดจัดจัดจานไป
มาเด้อมาเด้อมาใส่จานไป
จัดจานไปพาอาจารย์ก็นะ
ค่อยค่อยจะถ่ายกล้อง อืม เล็กคีบแม่เล็กคีบ
ที่เรียนเอา
เล็กมาคีบ เอาเอาใส่ถาด ใส่ถาดบ่
ไปขายกระเบิด โอ้เด็กตาไปโอ้ย
ใส่ถาดใส่ถุงบ่ฮึหรือใส่จาน อืม จานเพิ่นสององค์เด้
จานไปคนละอันเลยไง คนละสามแผ่นสี่แผ่นก็ว่าไป
อืม นี่แม่นะ
โอ้
เราหูจักบ่
ลืมใส่น้ำตาลเลย แม่อร่อยเลย
อืม
อิ่มแล้ว พอดีไปพอดี ที่แรกก็คิดว่าสิใส่อยู่เด้บัดนี้เพิ่นว่าพอดีแล้วข้อยก็เลยสะงักเลย เลยเป็นลืมไปเลย
อืม
มันบ่มันบ่ครบเคียงของเรามันบ่ครบเคียง
เรียบร้อยเอาไปถวายเพิ่น
ไปแม่ยาย เอาไปคุณน่ะยาย
เอาไปยกใส่โต๊ะรถไหม ยกใส่โต๊ะเอาสั่นเอามา
ไปเอาไปเพียง
ไปโลดไปนำกันโลดบัดนี้จังลงมาซิม
มามา ไปขัน
ไป
แต่ไปถวายพระเพิ่นค่ะ ก่อนที่เพิ่นสิออกบิณฑบาต
เรื่องนี้ไปละไปอุดเลยก็ได้
ไปกุดเลย
บ่เลี้ยวบ่ไปกุดล่ะก็มนต์เพิ่นลงมาพี่ล่ะเนาะ
ไปกุดเพิ่นพุ่นล่ะ
บ่
เพิ่นพุ่นล่ะ
ไปทำไมกุด
เอาก็ไปฮอดถึงโตพุ่นล่ะ
<laughs> ห้วย ว่าดีปานนั้น
เอาก็ดีปานนั้น
บ่ลาก็มนต์เพิ่นมาเอา สิไปฮอดกุดฮอดหยังจั่งใด
เอาก็ให้เพิ่นสั่นแล้วเพิ่นสิจัง
ให้เพิ่นสันจังว่า
มีบาทแม่ปู
ใช่ละแม่น้อย แม่น้อย ข้าวกี้ ข้าวกี้ไป ถวายเพิ่นหรือสิมนต์เพิ่นลงมา
ไม่มาจังได๋บ่ทันซ้ำนี่เพิ่นบ่ทันสันดอก
อันนั้นแม่น้อยอันแม่น
เห็นเห็นลายมือพุ่นน่ะเห็นลายมือพุ่นเพิ่นใส่สิสัน
บัดนี้เฮาเฮาเอาไว้นี่แม่นบ่เฮางุมไว้นี่แม่นบ่ บัดนี้ฮอดยามนั้น มนต์มนต์ให้เพิ่นนั่น สันก่อนบิณฑบาตนั่นแหม
จักหน่อยก่อนให้เป็นเห็นลายมือก่อน
เออ เอาเฮามาตั้งไว้นี่ก่อน
พุ่นน่ะ
มามาแม่
รอเพิ่นไปบิณฑบาตเพิ่นสันได้
เฮาสิได้เอาจานได้เอาจานมางุม จานมางุมไว้
ผู้ใดอยู่
เอาเอาถาดเอาถาด
ข้าวอยู่
มันเป็นผู้ใดที่อยู่
จ้าของบ่รู้จักแม่ขาวบ่อยู่ติ
บ่ตอนนั้นผู้หญิง ในท้องมันก็ไปอยู่ตามแม่เลย
ติ
ผู้ใดเป็นทางผู้หันกันได้เลยแม่น้อง แต่ตอนแม่น้องเราบ่นี่แต่ว่าได้เข้าพรรษา ถ้าเพิ่นเห็นลายมือจักหน่อยสิเอาไปให้เพิ่นดอก
เออ วางซั่นล่ะ
สินได้ เพราะว่าสินได้
แล้วเราไปอยู่ก็ว่าจะแล้ว
เอาเอามาอีกอันนึงแม่ แม่นะเอามาอีกอันนึงพอดีมันนั่นมันซ้อนกันบ่ได้
เอาไปอันเดียวเท่านั้นล่ะไปให้เพิ่นเพิ่นสิไปร่วม
มันมันเกินถาดเอามางุมมันงุมบ่มิด เออเออเอาตัวน้อยนี่พอดี
ตัวน้อย
อ๋อบ่อยู่ติ
ว่าสิคันมันอยู่ประจำแม่เนาะ
อันนี้ก็
แสดงว่าอยู่
งุมไว้ท่าแม่น้อย ถ้าแม่น้อยถวายเพิ่นให้เพิ่นได้ฉันก่อนไปบิณฑบาตค่ะ
ผู้นึงผู้
หืม
ผู้ใดอยู่วัดประจำ ที่พวกมันบ่มีสมาธิมันมันมันลืมเคียง
อืม
ทั้งเฮาได้เคียงมา
มันมันบ่มันนั่นเราจับจูดกันซื่อๆดอก
เออทั้งนั้นทั้งเฮาได้เคียงมาบ่ครบ
เราเราบ่ได้วางแผนกันไว้ก่อนล่วงหน้าเป็นมื้อพู้นแหล้วเนาะเราต้องคิดไว้ว่าสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้
มันเฮาไป
อันนี้เราก็มาคาอยู่
หมก
แล้วเราก็อั่น อั่นเว้ากันแค่ก่อนสิทำวัดเนาะเราเว้ากันเนาะ ทำวัดแล้วก็ไป หามาเฮ็ดโลดมันก็ คือว่าล่ะ โอ้ไฟนี่ต้องเฮ็ดไฟแรงซี้ติ
มันบ่ทันแหม
<laughs> มันก็แซ่บอยู่แหละก็รสนี่ล่ะ
มันบ่ได้ห้าสิบเด้ล่ะ
หึ
มันบ่ได้ห้าสิบเด้แม่นบ่ บ่ถึงเนาะห้าสิบเนาะ
มันได้เท่าไหร่มันบ่ได้หลายนะ
รสชาติก็รสนี่ล่ะ
รสนี้อยู่แต่ว่าเราบ่ครบ
แต่ว่าห้ามันใส่น้ำตาลนิดหน่อย
<laughs>
เออเออเอาส่ำนี้ล่ะ
แต่ว่ามันหอมพอดี
พอดีวางซั่นผู้ซิมก็ได้ แต่เพิ่นข่อยข่อยวางจางอยู่แล้ว
ยายหนูเราเป็นอันนั้นเนาะ ยายหนูเราอันเพิ่นกินซ้ำนี่เนาะ มันเลยนั่น มันติดจาง
แต่ก็บ่ถือว่าจางดอกนี่ได้ได้อยู่
ใส่ได้
อืม
พอดีนะว่ากินยำบ่ได้เลย ตอนเฮามัน ที่ใส่น้ำตาลจักหน้อยสิสินัวมันสินั่นออก
ปรุงไปอีกอย่างหนึ่งโอ้ยเอ้อ
น้ำน้ำตาลนี่มันสิซอยซอยติ
พริกน้ำมันใส่เจ้าของ อืม
ซอยซอยให้ฟูแม่นบ่
ใส่คือ เขาเฮ็ดบ่ถูกสูตร
อืม
ที่จริงเขาปั้นเอาปั้นแล้วเขาใส่กะทิไทยแล้วตู้เย็นไว้
ฉันไม่กินอยู่ได้เนาะคือมักจะฟังเสียง
จัก <laughs> ข้อยลืมฟังกิน
ซิมลืมฟังกินติ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังกินก็สิ
<laughs> ปั้นไว้แม่นบ่
ปั้นปั้นแล้วอัดตู้เย็นไว้
ปั้นแล้วใส่ตู้เย็น อันนี้เขาก็เลยใส่ตู้เย็น
เขามาตกเย็นมันสิงาม
อืม เราเราปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ฮอดยามนั้นบัดเราสิทอดเราจั่งค่อยมาแปลงร่างมันใหม่อีกติ
บ่แล้วเขาปั้นทอดนี่แหมบ่กินเลยเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้แหม
โอ้เฮ็ดปั้นว่าซั่นเถาะ โอ้ อือเฮ็ดเฮ็ดอันละส่ำนั้นพอดี
อืม อันข้อยปั้นขายก็บ่เฮ็ดง่ายปานนี้เด้
อืม
ห้าอันยี่สิบบาทนี่คันคันผู้กินข้าวคำใหญ่ก็คำเดียว
อืม นั่นล่ะมันแซ่บ มันพอดี
อืม ยังเฮากินนี่ได้สามคำเด็กน้อยคนหนุ่มที่มันไปเฮ็ดงานอยู่นำกันนั่นมันว่ายายเฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อเด้อพวกผมยังบ่ได้กินข้าวเช้าปั้นห่อไว้กินเฮ็ดงานมันว่า
อืม
ไปกินข้าวยามเว็นเที่ยเดียวซื้อกับข้าวเที่ยเดียวมันว่า
ขายเขา
เออไปขายข้าวยามมื้อเช้า อันลูกยายเพี้ยนมากันอยู่นั่นยังว่าแล้วไปฟ้าตายมันก็ลงสวยเดี๋ยวว่า
โอ้ยสั่นไป
ทันเครื่องไปละนั่น
แล้วแล้ว
หมดแล้วมีเท่านี้ล่ะ
เจ้
อืม
ก็พอดีนั่นล่ะ
โอเค ย้ายอยู่แต่คือบ่ลงมา
ยายนั่งคุยกับยายจันอยู่ แม่นายเลาสิมาคุมให้ ข้อยพู้นเอาไปถวายเพิ่นกุดเฮ้ยสิไปจั่งใดเลยว่าจั่งซี้ <laughs> เราก็มนต์เพิ่นลงมาหั้นตั่วซั้นดอก ก็ยามเพิ่นลงมาบิณฑบาตพู้นน่ะ ไปถวายอิหยังก็ฮอดกุฏิ <laughs> นี่ล่ะมันมีปัญหาอยู่นี่ <laughs>
กูดนี่ติ
อืม ญ้อนกุฏินี่ล่ะ
กูดนี่ล่ะมีปัญหา
ติดมือเตะ
อืม
อันนี้เพิ่นว่าเอ้าผู้ใดเฮ็ดข้าวจี่จั่งซี้เป็นจั่งซี้คือบ่มีหวานอร่อย
โอ้ย
<laughs>
ไม่บาดเราเรา น้ำมันนั่นก็เด้นี่มันเสียมเนาะ อมน้ำมันเนาะเด้นี่
เออคุณบ่ลง
น่ากินจังเลย
น่ากินจังเลย
เจ้าหาถุงมาใส่ไปไว้ให้ใส่ยายแหน่
แล่นแล่นเลยไปโลดเนาะ
เออ มันเฮ็ดเป็นก้อนเฮาก็ยังเคี่ยแหม มันบ่แตกเลย
จานโอเค ได้เลยแม่
หาข่อยเฮ็ด
เสื้อเขาเนี่ยเออ เสื้อเขา เสื้อเขามาหนึ่ง
เอออยู่ไสซั่น
ไอ้ยาย เขาทอดแล้วเขาก็มียายยายเพิ่นก็กินข้าวตัวเพิ่นเป็นแนวกินข้าว
บ่แม่น
แล้วหัวนี่เดือด
อีกกระตาหนึ่ง
เออ
มันแบบเป็นบ้า
มันหยัง
ยายนี่ตากระตาเจ้ากระตาข่อยอยู่ไส
ได้แต่ของนี่หมองนั่งอยู่เนาะ คือดี
มันยังเป็นไปตะ
คือบ่ข้างบ่เขาเสานั่นน่ะเนาะ
ว่า
เอา
ข้างไป
คนละอัน
มันแล้วแล้วนี่
ของข่อยอันหนึงของยายอันหนึง
เออ
ได้เข่า
มันเข้าข่อยงุ้มไว้ในอ่างนั่นล่ะ
หมดบ่ล่ะ
เบิดตัวเราบ่แม่นยังนี่ มึงมือข่อยดูบัดนี้ แต่ว่ามันงามบ่เหนียว
เอาไปเอาไปส่งยายบนนี่เด้อ
จะพาข่อยสิแล่นเลย
เอ้ยเฮาบ่ใส่ตู้เย็นไว้มี
เหมือนคืนเหมือนวันอย่างมันเจ้าจะว่าเสียงก็บ่แล้ว
โอ้ย
มัน อัน วันพุธพุ่นเด้เนาะไหม
เออเพิ่นถามเรื่องตัว
บอกเขาไปตัดเอาแตะเช้าห้าพวกเจ้ามาเอาแตะเที่ยงแตะบ่าย
แต่ว่าสิถามอยู่บางหันข่อยลงมาดอกก็เลย แล้วเลย
สิบอกบักเข้มอีกยันบ่ได้หลาย วันพุธ
แล้วหน่อไม้หยังล่ะ
น้องไม่เอามาโลดน้องไม่สารพัดโลด
ยายถุงน่ะเจียงไว้นี่ไป
โอ้ยตัวเสียงเราจะเอาไปใส่
ถุงพลาสติกแหม
จักแล้วข่อยบ่กินผู้ใดเสียงถุงจักเที่ย
นี่นี่
เสียงจังไดมาหาบอกบ่บอกคนได้หยัง
นี่นี่
ก็สิได้บอกกับพ่อว่ามันหาบ่เห็นมัน
ถุงถุงเก่าเด้บอนถุงไม้ถุงประเทศข้าวสารออกนี่แน่นี่
ถุง ถุงน้อยหรือถุงใหญ่อย่าง
ถุงน้อย
ถุงหิ้วหรือถุงน้อย
เจ้าหาถุงน้อยหรือถุงใหญ่
ถุงนั่น บ่บ่หิวเป็นถุง
เสียบอยู่หั่นล่ะ
อยู่ไสล่ะยายหนูเอาอยู่ไสบุเป็นห่อยายหนูเอาอยู่ไส
อันนั้นอยู่ในหันละ
ก็ซื้อมาเป็นหัวแหม
โอ้ยใส่นี่เนาะตัวมันบ่ชำนาญเนาะใส่นี่เนาะ
นั่นล่ะอยู่ไสล่ะหนูยายหนูเอามาอยู่ไส
ซ้ายซ้าย
มาที่แม่ตึง
แต่สมัยว่าเฮ็ดปลาสมโตมาก่อน
ก็สิซื้อ
รุ่นนั้นล่ะรุ่นนั้นล่ะ
เสียแล้วล่ะปานนี้
ไม่เจียงไว้อยู่ปานใดยังสิมาเสียอยู่
นี่พวกเขาไปเอาดอก
แข็งมันนั่งบ่ได้อะ
มันบ่มีรสชาติมันบ่มีอันนั้น
อืมเอามาเอาหมอเข่าตัวตั้งเลยเด้อนี่
มันมันมันมีหยังติ อันหนึงก็มันทอด
เลยมาเอาหมอเข่าตัวตั้งเลยเด้อ
อันหนึงก็บ่มีมัน มันไก่มันสิอ่อน ฮ้อนบ่ได้แล้วบ่คันเย็นบ่ได้แล้วหยังบ่ได้แล้วนี่
มันสูงบ่ได้เอาหมอเข้าตั้งให้เลย
จาง
น้ำหลายบ่
ตั้งสิ
อืม มันจะบายประเดี๋ยว
ตายจะบุญเขาสิหยำได้บ่นี่เขาสิบ่ได้เอา
บ่ ทำบ่ได้
เขาสิบ่ได้เอาตากมันตำ
มันแข็งจังฮะมันแข็งน้ำหยัง
มันบ่สุกแล้วยายเพราะว่ามันมันบ่สุกอ้าวพญากินต้นแหน่คือบ่นิ่มติ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวออกมาให้เราตำบักหุ่ง
อยากได้บักอือโอ้ยอยากได้โอ้ย อยากได้บักอือ
อืมตำบักหุ่ง
แต่มันปุ่นลงเลย
ถ้าผมได้มันก็สิมันก็สิอ่อน
มันบ่เป็นสูตร
ยายบุญยายเลิงยายเลี้ยงน้ำอยู่
หนึ่ง
เอาไปเทียมที่แม่ มันไปบ้านก็ต้องมาว่า
เนี่ยบ้านเด่นเจ้าเบิ่งแล้วหมอเขา
ย้ายเบิ่งหมอเขา ไปใส่ถุงไว้มันแข็ง ก็จะเอาเนี้ยหมดเด้อปันกันเนี้ยหมดเด้อ เป็นหยัง
เอาของเอาลงมาของว่าของข่อยอันนึงนั่นว่าของยายอันนึงที่
ไว้ใส่เอาตัวเอาห้า เป็นคนสูงยังไงคน
สามีแบบนี้
เออมีสามีแล้ว
นี่สามีแล้ว
ผู้ใดอะ
มีสามี
ใคร
ผู้กอง
โอ้ยเกียนแท้
คนเขาก็ว่าไปกินของมากินไปนั่นนะ
แม่มันบอกเขาอยู่เนี่ย
เบิ่งหมอเขาแล้วยาย เบิ่งหัวหลานกินบ่หนีหมดหนีคือกันล่ะ กินตั้งไงเด้อกินหนาเด้อ
เอ้ยมันสั่งเขาแล้วเห็นจังไงแล้วสั่งหนาสั่น
ที่ไหนเขาเฮ็ดหยังอยู่
ลูกชายมาสิมาเบิ่ง
ใจสิมา
แต่เห็นมันสั่งเขาว่าสินไหนจังไงเด้อสั่งมาพูด
เบ ย ปฏิมาเยอะปฏิมาจอบ แกงของมาพร้อมสิมาจอบ
บ๊ายบายจุ๊บๆคนเด้
ถ้าบ่เห็นข่อยพุ่นละตกน้ำเด้อ
เจ้าไปกับเจ้า
ไปดี
เจ้าปิดหัวมันข่อย
คนเด้อ ไปเราไม่ป่วยเมียก็สิไปเลาะน้ำอยู่แต่ว่าอันนี้ฮอดก็หน่อยแบบ
เสียงผู้ใดเสียงผู้ใดเว้าเรื่องฉันเอาเรียนฉัน
ปวดแขนเบิด
มันเจ็บแม่ก็เลยว่าอย่างฟังถามสองเทียมันเจ็บแม่
อืม เออ พอนอนหลับไปแม่นข่อยหลับคือจังข่อยปวดแล้วเขาก็
เขานอนเมียได้เนี่ยทหารมาหันบ่หลับเลยทหารทุ่มมาหัน
โทรเบอร์โทรอยู่นี่ล่ะ มันเป็นหยังเขาปวดแท้มันอยากปวดมันก็ปวด
มันบ่เหยียดนะมันก็เหยียดมือของ
ปวดปวดทั้งสองข้างเนาะ หาปลาแม่ไปน้ำกัน
บัญชีมาสิส่งเงินไปใช้กันนะ
เด้อ
ห้าร้อย บัญชีใส่มายังเดือดปานนี้ว่า โอ้ต้องมาลืมไว้เนาะเดี๋ยวไปเล่น
<laughs> ค่ะ
เจ้า
เสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs> ข้าวจี่ทรงเครื่อง เสร็จเรียบร้อย ต่างก็เก็บใส่ถุงแยกย้ายกันกลับค่ะ แล้วก็จะกลับไปแล้วไปก่อนนะแม่น้อย บ๊ายบายอย่าเสียเด้อห้ามเสีย ไปแล้วค่ะกลับบ้านกันแล้ว เอ้า <laughs>
เข้า
แม่นหยังค่ะนั่น ตอนเช้าๆเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ อาจารย์ได้ฉันแล้วแม่นบ่
ก็จะได้อย่างบ่
ได้แล้วแม่นบ่นั่น
ได้แล้ว
โอ้ น้องป้าหน่อยมาจากเฮ็ดอิหยังบุหั่นน่ะ
แข็งฮะ
หึ
มันแข็งเหรอมันมีมัน
เออมันสิแข็ง มันเป็นน้ำหยัง
มันบ่มีมันใส่เจ้าใส่มันดิ
โอ้
ก็ได้กินเขา
ต้องต้องมันมันมีแต่ข้าว
หกมั้ง
อืม มันบ่ครบสูตร ตอนนี้ก็ทางอาจารย์เพิ่นก็ ลั่นระฆังบิณฑบาตแล้วค่ะ เราก็สิกลับบ้านกัน จบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ
ได้ของขาไปใส่ที่ฟ้าไปใส่ไปดำน้ำมันสนุกออกเด้อ
หือ กลับบ้านกันแล้ว